ความลับที่เขาไม่กล้าบอกคุณ มีสี่กองด้วยกันนะคะ กองหนึ่ง กองสอง กองสาม กองสี่ ไปที่กองแรกนะคะ เขาเสียใจนะคะ เขาอยากขอโทษในสิ่งที่เขาทำลงไป ในสิ่งที่ เขาทำให้คุณเสียใจ ในเรื่องที่เขาไม่ชัดเจนนะคะ เป็นเพราะว่าตอนนี้เขามีเรื่องบางอย่างนะคะ ที่เขาจะต้องสะสาง ซึ่งเรื่องนั้นเขาไม่สามารถบอกให้คุณรู้ได้ เพราะว่าถ้าคุณรู้ คุณอาจจะ รับในความเป็นเขาไม่ได้นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ คนดีๆเขาทำกันนะคะ โดยเฉพาะ คนดีๆแบบคุณ กองที่สองนะคะ เขาเป็นคนที่มีภาระมากกว่าที่คุณ คิดนะคะ เขามีปัญหาในเรื่องการงานนะคะ ชีวิต ทั้งที่ความเป็นจริงอ่ะ เขาอยากจะพุ่งไปหาคุณเลยนะคะ เพราะคุณอ่ะ คือโลกทั้งใบ ของเขาเลยนะคะ เขาอยากจะพุ่งทะยานไปหาคุณเดี๋ยวนี้เลย แต่ภาระในชีวิตมันต้องทำให้เขา หยุดทุกอย่างไว้ กองที่สามนะคะ เขากำลังทำทุกวิถีทางนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เขาอยากจะพัฒนานะคะ แต่ว่ามันอาจจะดูช้าไปนิดนึงในสายตาของคุณนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วอะเขาทำทุกอย่างนะคะ ภายใต้บุคลิกที่ดูเชื่องช้ามากนะคะ เขาใช้ทั้งแบบทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ทั้งเวทมนต์ <laughs> หลายๆอย่างเลยนะคะ แต่เขาไม่บอกคุณหรอกนะคะ เขากลัวคุณแบบจะหัวเราะเยาะเขา กองที่สี่นะคะ เขารักคุณมากกว่าที่คุณคิดนะคะ คุณเป็น The Empress เป็นคนสำคัญในชีวิตเขาเลยนะคะ เพียงแต่ว่าชีวิตเขาอะมันอยู่ในจุดที่เพิ่งเริ่มต้น เขายังมีไม่มากพอที่จะไปให้คุณนะคะ เขามีแค่ความรัก ซึ่งมีความรักอย่างเดียวมันไม่ได้นะคะ คุณเป็นถึง The Empress เขาเป็นแค่นี้เองค่ะ เป็นแค่คนตัวเล็กๆนะคะ มีอะไรไม่เทียบเท่าคุณเลย